จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากันมา สามพ่อลูกพากันเอาดิน ใส่แต่ลางเถียงเนาะค่ะเนาะก็พากันเฮ็ดแต่เช้าเลยมื้อนี้ วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อันพอดีพ่อบ้านเราอันพากันนั่นดีดเถียงขึ้นแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ ดีดเสาเถียงขึ้นเนาะค่ะเนาะมันต่ำ บัดนี้เราก็เลยได้ไปดูดดินอยู่ไร่นาพ่อแม่พี่น้อง เป็น ดูดเอาดินอยู่ไร่นามาใส่แต่ลาง เพราะว่า สิได้เอาหินน้ำเพิ่นมาทับหนาอยู่เนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ซื้อหลาย
ลดต้นทุนไปหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องถ้าเฮาซื้อแต่หินก็อัน ต้นทุนหลายเนาะค่ะก็เลยลดไปหน่อยนึง อันเล้าอันดูดขึ้นมานี่ก็ประมาณสามรถพ่อแม่พี่น้องนี่ <laughs> สามรถหกล้อเนาะค่ะเนาะซื้อเพิ่นก็เก้าร้อยพุ่นละพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่ทางหนองคายฝนก็บ่ตกดอกค่ะแต่ว่าหมอก หมอกขาวอากลากเนาะค่ะเนาะพุ่น หมอกขาวอากลากเลยมื้อนี้ก็ได้
ถ้ามันแห้งนี่
พ่อแม่พี่น้องใครแน่นฝนตกมาให้เนาะค่ะเนาะ
มัน
ฝนตกมาให้แม่บ้านแห่งย่านนั่นมันไงอยู่ ตอนพ่อบ้านแล้วเกตขึ้นมาแตะไห้หน้าเนาะค่ะเนาะใครแน่ฝนตก ดินซุ่มบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง
แน่นดีเด่น ซ้ำกันกับบด
แปลว่าหดในโตเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไงทวนทวนคนยางจังซี่ก็บ่ได้ไง
หดน้ำในตัว
ฝนตกให้เมื่อวานนี่สองยกพ่อแม่พี่น้องซุ่มลงเลิกดี ซุ่มลงเลิกอยู่นะคะเนาะ โอ้คือเฮ็ดดีแต่ว่าแมคโครน้อยกับแมคโครใหญ่ ถอนมาให้กัน <laughs>
ว่ารถมันเข้าอะไรไหม
แมคโครใหญ่ถอนมาให้แมคโครน้อย ก็บ่ใหญ่ดอกพ่อแม่พี่น้องเสาเก้าต้นเนาะค่ะเนาะ เสาเก้าต้นอยู่หน้าก็ได้ แต่ที่แรกก็ว่ามันเถียงนาได้ซื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไปอยู่มาก็สิเป็นเฮียนแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ได้ อยู่ในบ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวสร้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลยได้พากันออกมาอยู่นาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่ละพ่อแม่พี่น้อง บ่อึดแต่แนวเฮ็ดบัดนี้ ครอบครัวอีสานนอนนาค่ะ ดีเนาะกาบ่ไง
อ่า อยู่ดามแล้ว สวัสดีครับ คนดินเขาก็ค่อยพี่น้อง
พักยกบัดนี่
พักยกพักยก
เติมน้ำมัน
น้ำมันจะ
ในโคหน่อยต่อติบัดนี้ <laughs> สั่นละเนาะจ้าเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็ได้มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว่าเอาดินเข้าใต้เถียงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ
แน่นดีแน่นดี
พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง
แล้ว
ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ